เอาเริ่ม
เดือนพอเป็น104
เดี๋ยวแป๊บนึงบัง
ได้ครับเดี๋ยวพูดตามนะครับเดี๋ยวพูดตาม อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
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 อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัด
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
ลอ ลอ
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่เหมาะสมคู่ควร
ที่เหมาะสมคู่ควร
แก่การเคารพกราบไหว้บูชา
แก่การเคารพกราบไหว้บูชา
ที่เที่ยงแท้ ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้น
นอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายของอัลลอฮ์
โอเคอัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
นะครับตอนนี้ก็คุณอันก็เป็นมุสลิมแล้วนะครับผมครับคุณอันได้เคยทำมาอัลลอฮ์ได้ลบล้างเพียงครับรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับอิสลามแล้ว
รู้สึกโล่ง
ครับผมคิดมาก่อนนะครับว่าอัลลอฮ์จะนำทางมาให้เจออิสลามแล้วก็ได้รู้ว่าการเป็นมุสลิมไม่ได้ยากอย่างที่คิด
มันก็ไม่คิดมาก่อน ว่าจะแบบ
ไอ้นี่ที่หาอ๋อถ้าโอเค
ยังไงล่ะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดจริง
ครับผมหลังจากนี้ไปก็คือว่า อยากให้คุณอันเนี่ยนะครับได้รักษาอิสลามเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งหนังสือ ไปให้ด้วยนะครับผมเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเรียนรู้อิสลามเบื้องต้นแล้วก็ในเรื่องหลักความเชื่อ
เละร้านมันตา
ๆค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะขอก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับ
เงียบก่อนเงียบก่อน
อาบน้ำหลังจากรับอิสลามก็คือให้เราอาบน้ำปกติแต่ให้น้ำลงสู่ร่างกายและก็ให้ เราคิดเจตนาก่อนคือตั้งเจตนาก่อนว่าจะอาบน้ำเพื่อหลังจากรับอิสลามโอเคไหมครับ
ยังไงนะคะ
เดี๋ยวผมส่งวิธีไปให้อีกทีดีกว่าใน
ได้
นะครับผม
พอดีสัญญาณมันขาดขาดหายหาย
โอเคงั้นเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วครับเดี๋ยวให้คุณอันได้พักนะครับผมเดี๋ยวไว้เราคุยกันอีกทีหนึงยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค